ได้ไปอีหลีเด้อบาดนี้พี่น้อง ผู้บ่าวเกาหลีก็ไป โอ้ย อันแม่นบ่ ซ้อนกันเมื่อวานนี่ สองคนขี่รถจักรมาน่ะ กุยทงหั้นได๋ เอ้ย แคทน่ะพ้ออีเดือนเลยซ้อน เห็นอยู่หว่างสิฮอดแถวๆ หน้าเขาตะโก้มาแหละ
เข้ามาทางนี้เนาะ เข้ามาทางนี้เนาะ เช้ามานี่มึงจะถีบไปเลยนะ
สองนี่ สองนี่แหละนี่ <laughs> เฮ้ย ไปพู้น บ่มีสัญญาณลงได๋
เกินไปเลยพี่น้อง
มีอยู่ มันอยู่แคมของ
มีติเอื้อย กูสิเอาหาเฮ้ย เพิ่นฮอดของ <laughs> อันนี้พี่น้อง
กะยังว่าผัวไปรับมื้อวาน กะยังว่าแม่นเมียบ่ กะยังว่า
ไปเที่ยวงานพี่น้อง ยายจะถือข้าวอยู่
ฮะ
ผัวลง
มึงคือหยัง
คือคนไป
เออ
เพลงเบิ่งรถกูหัวนะเพลงกันว่าแน่น่ะเด้อ
มึงว่าแต่กูติเพลง มึงเด้มื้อนี้
เบิ่งกันว่าแน่น่ะเด้อ
ว่าแต่เมียมึงได้บ่
มึงบ่ได้ว่าแต่เมียมึงได้หั่นน่ะ
ปกติก็คืออยู่แล้ว
โอ้ย เฮ้ย เอ็งจกแน่เฮ้ย อ้าย คืออุ่นแน่ไอ้น้อง
เด้นะ
มันตื่นแล้ว มันตื่นแล้ว บักบู้นั่นแล่นนำกูอยู่ ของกูย่างขึ้นย่างลง เชื่อได้ซะ
เฮาน่ะหนาว
โอ้โห อีหนาวมึงสองโตเสื้อแขนยาว
กูน่ะนอนบ่หลับ
สายสักแบต ก็สิพายน่ะ ใส่นี่บ่ได้
ทางหนูแล่นตึบตึบ
เขาเจ้าบ่พายซ้ำดอก
บ่คือบ่ดักมันบ่
ดักมันหยัง
โอ้ย
บ่มีรสชาติ
โอ้ย เสียดาย เสียดายอย่างเดียวนี่ กูส้มสองเทื่อเลยนะ อีแม่สอนบ่ได้ไปนำ <laughs> ลาวน่ะบ่ได้เสียดาย โอ้ยเนาะ สิได้บุญแล้วบุญแล้วซะก่อน
ลูกผ่าตัดนอน เจ้ามันสิไป มันก็บ่คือ
มันก็บ่ม่วนแล้วเนาะเฮ้ย
ขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้นรถ
เท่านี้บ่ เท่านี้บ่
เต็งขึ้นในก็ได้เต็งได้
อีลอยก็ คันมันบ่เต็ม อีลอยก็ขึ้นในแล้ว มันสินั่งอยู่เนาะ
มาน่ะแม่
ไปได้ไหมล่ะ ไป มันจังบ่หนาว ไปไป
ปูรักษานะ
ปูเนาะ ปู เอายับเข้าในพุ้นลูก ยับเข้าในพุ้นลูก เออ เอาขึ้นมาปกอยู่เทิงพี้เฮ้ย เออ เอายับเข้าไปอีกเนาะ โตน่ะออกมาพี้โตน่ะ โอ้ย สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง อีเอื้อยน่ะมาแหย่อันฮูเกิบตั้งแต่ตี 4 โอ้ย สองโตเลยนี่ ไปก็แก้ไว้โลด
ยายเอาเสือให้หนูแน่
เนาะ
เอาเสือก่อน
เฮ้ยบัดสิมาไปเลยมันสิอันน่ะ
โอ้ยมันถึกกินเนาะ
แต่รถใหญ่เมารถ
ไปแม่
ผัวแม่
เอาให้เท้าขึ้นก่อน
ผัวแม่
เอาเขาก่อน
เกิดของต้องขอประมาณ
สู้
นั่งกอดกันอยู่หันแหละเช้าผมไม่เนี่ยนะ
เปลี่ยนกันเข้าเปลี่ยนกันออก
อย่าไปยิงนะ
สองสี่ห้า
ใจนะ
อยู่ในจักคนวะ อีดำอีดำบักการ อีลอยไผอีก
10 กว่าคน
ไผอีก
สี่คนข้างล่าง
อีแม่บักเทนลืม สบายดีพี่น้องครั้งแรกเฮ้ยเนาะตื่นเต้น
ช่วยนะคะ
เฮ้ยผมมีผ้าห่มผมมีหยังกับกอดผัวน่ะมีผัวกอดก็ได้
อ่ะปิดไว้เธออยากจกไอ้สัส
บักบอยมันยันกูน้ามันถิ่มผ้าห่มให้นะ
จกกับเฮาเวลาจกกับจังจกว่ะ
จกกันเมื่อคืนยังบ่พอว่าวะ
เอา
บ่พออีเดือนไปสัมภาษณ์ผ่านอยู่บ่
ผ่านอยู่ไหมเท่า
มื้อได้บัดนี้สิเดินทางไปน่ะ
เดี๋ยวตัวโลกกูสิ
ประมาณเดือน3เดือน4ไปเท่า
พอดีหลินบุญนี้แล้วเนาะ
นะเขาตั้งแน่
โอ้ เออ บายบายปีหน้าจังไป เอา
บ่ได้กลัว
ไปเฮ็ดหยังบ่ได้
ปีนั่นแหละปีหาปีที่แล้ว
ไปบุญนี่หรือไปหยัง
มีแต่ห้าวแล้วบ่
เอ้าอลีติเฮ้ย
บ่เคยไปจักเทื่อ
เอ็งคือบ่เห็น เอ็งคือบ่
5 ปีที่แล้ว
โอ้ยจำบ่ได้จักเอ็งอยู่ไสยังอยู่บ้านพุ่นแหล้วเนาะเฮ้ย
ขอเทศก็ไปวะเจดา
เออสี่
กับนางทิน
สี่ยังว่านั่งอยู่ในเป็นหก
ขาดเบิดหมุนบ่ต่างว่าซื้อคู่ใหม่
โน่คือใส่เสื้อบางแท้น่ะ เอาแผ่นห่มนั่นมันเถาเนี่ยอะเอารถบ่เอาเอา
บ่ห่มห่มเอง
มันบ่โอมันบ่ห่มเหี้ยฮะห่มเอง
หนาวเลย
โอ้ยก็นะโอ้ยหัว
หนาวเลยหนูเขายังหนาว
กูย่านลูกเคยกูนะลูกเคยบ่เอา
เอาบน
โอ้ย
เป็นบ้านอน
เจอกันธาตุพนมเด้อพี่น้องเด้อไปเห็นกัน
เจอ แม่นพะเห็นกระถักถักแน่
หากัน 3 นาที
พะเห็นกระถักแน่
ไปเห็นกันทักทายเพื่อย่างแบบโซดีลา
บ๊ายบาย
ขี้ไล่กระทานเนี่ยเด้อค่ะอย่าว่าโอ๊ยเห็นอยู่ค่ะบดกล้าทักทักเลยค่ะบ่เป็นหยัง
เท้า
ไม่ได้
มีบอลถ่าย
ล่าสุดลูกเคยข่อยเป็นอะไรแม่เฒ่าเอาผ้าห่มแม่เฒ่าเอาผ้าห่มให้ตุ๊บบ่ว่าซั่นโอ้ย
ปาดิอาอา
เอออาถึงหนาวอาถึงหนาวว่าซั่นเฮ็ดใหม่แล้ว
แล้วเห็นบ้านบ่ได้เฮ็ดค่ะเฮ็ดเมื่อวานนี่แหละ
เฮ็ดบ้านนี่ได้แล้วเซอยังวะ
นั่นน่ะแล้วบ่ซื้อนะทางนั้นน่ะ
อืมซื่นทั้งนั้น
อันนี้นะเมื่อวานนี่
กำลังพาออกเดินทางพี่น้องจ้า
แค่แต่บ่มีขี้ฝุ่นไปได้เนาะเดือนเนาะ
ทางใหม่
บ่ทันละสวนอันนั้นเด้
เลิศแฮง
ยังมีรถสวน
เออคันมีรถสวนเจิง
อยู่ทางในกะหกคนพี่น้องจ้า
อืม
เอาเทนเจดำนะคะน้องกระทิน
การ ประการ เออ
เฒ่าบอย เฒ่ามีทางนอกกะห้าชีวิต
เออ ห้าชีวิตเป็น 11
เป็น 11 หนาวเป็นหนาวพี่น้องเอ้ย
จั่งใดก็เจอกันอยู่ธาตุพนมเด้อพี่น้องเด้อ FC ทั้งใต้ทั้งเหนือ ทั้งกว้างทั้งไกล
อีแม่ซ้อนก็คันแม่นลูกบ่ผ่าคลอดก็ได้ไปนำแล้วนี่นะ
เสียดายเด้แม่บ่ได้ไป
ก็ดีใจแข็งแฮงทั้งแม่ทั้งลูกแหละ แต่ว่าบ่เอื้อย
แม่ก็
บ่ได้โทรหาลาว
สู้ชีวิต สมอยากไป ไปผัวน่ะบ่ปานใดเด้อเฒ่า เมียพี่ได้อยากไปน่ะ
เออ
เฮ็ดได้เลย
เมียนี่เด้
เออ
เปิดตา
มันใส่ผัวเมียนี่เด้
เกิดมาในชีวิตเนาะ ครั้งแรกบ่เคยไป มีโอกาสแล้วไปเนาะ
แม่น
โอ้ย 11 ชีวิตพี่น้อง อยู่ในหก อยู่นอกห้า ฮอดทางดำแล้วพี่น้อง จักโมงเอื้อยสิฮอดท่านี่ กะว่า ประมาณ 10 โมง
11 โมง
ปา เฮาสิกลับค่ำได้เนาะ ถึงประมาณ 10 โมงเนาะ
ประมาณ 9 10
เออ
ปกติคันขึ้นเซโนก็ชั่วโมงกว่าแล้วเนาะ
เออ บัดนี้
เซโนไปอีกนี่
เออ โอ้ ตอนนี้ก็ 6 โมงหน่อยๆ 6 โมง
คุณน้าแล้ว 2 นาทีคุณน้า
ผู้ลักมันอยู่ผู้ กายมาแหละ
วิทย์นี่บ่มีลักบ่
มีอยู่ดงขะยุงพุ้นแหละ
ในป่า บ่มีในป่านั่น ในว่าปั๊มน้ำมันลงไปน่ะบ่มี
เออ พุ้นแหละ วิทย์ปั๊มน้ำมันพุ้นแหละ อุ้ย พี่น้องเอ้ย บรรยากาศหนทางดำ เป็นจั่งใดลูกเขยข่อย เออ เฮาบ่หนาวเพิ่นว่า สั่นแดดๆ บัดนี้
อยู่กลางๆ นี่ มันยังถอยออก ถอยออก ไปฮอดเหลือแต่แข้วได้หนู
<laughs>
นั่งยิงแข้วอยู่บ่ มันปวดมาแล้วเลย มันรับคน
เลยบอกกี่วิค่ะ
เขามาอย่าเคี้ยวสิไปงานปากแซงพี่น้อง
โอ้ย เออ
ยืมหน่อยก็ได้เด้อ แต่ว่าต้องจ่ายนะ
อยู่บ่เดือน หน้าก็โบกแป้งบักหนาๆ เพื่อไปฮอดแล้วแป้งออกเบิด เพื่ออุตส่าห์โบกไว้บ่ให้เห็นนั่นขี้กากในหน้า สร้างน้อยก็บ่อยากไปเนาะ สู้อีสร้างนะ
บ่มีงบ
เออ
บ่มีงบประมาณ
โอ้ย มาฮอดนี่ละซ่าเลย
ก็บอกเลยเด้ มันไกลหลักมันแหละเนี่ยว่าผู้ใดหลักมันก็ดูอยู่ในบ้าน อยู่ในโรงเรียน
คุณอาซ่าๆ เด้ ซ่าปั๊มน้ำมันเรา
<laughs> เออ ออกมาทางดำแห่งเย็นนะซู
ขึ้นงานเป็นยังนี่
เดือน ออกมาทางดำแห่งเย็นเนาะ ในนี่เขาบ่ได้ขายบักโม่เนาะ
ยายมาหยุดแล้ว ยายหยุด 33 ปีแล้วยาย อ๋อ หยุดแล้ว
โอ้
แล้วก็แล้วนี่
อย่ามาจกกันในรถนี่เด้อ
ຄືຊິບໍ່ມີໂອກາດໄດ້ຈົກແລ້ວແມ່ເຖົ້າເອີຍ ໜາວປານນີ້.
ຈົກເດີ້ຊັ້ນນະ ຊັ້ນໜາວຊັ້ນແຮ່ງຫາບ່ອນຈົກຕົວະ. ໂອ້ຍ ຊັ້ນບໍ່ໄດ້ປ່ອຍມືເປົ່າເດີ້ຄ່ະ.
ວິວຊາເຮົາກໍແຄມທາງຄືບ້ານເຮົາ.
ປຸບປັບປຸບປັບຢູ່ ມັນບໍ່ເປັນຕາຢູ່.
ຫຍັບເຂົ້າມາອີກ.
ຊື້ກໍມາເຄິ່ງກາງນີ້ຈູແລ້ວເນາະ.
ເອີ ໃນນີ້ກໍຄູນໃໝ່ນະສຸ ໃນນີ້ກໍຄູນໃໝ່ເນາະອີເດືອນ. ໃຜມາຊື້ເນາະໃນນີ້. ບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າໆ ຕາເວັນກຳລັງຂຶ້ນພີ່ນ້ອງ. ບັດມາກັບເດິກແລ້ວຊິພາກັນເຫງົານອນໜາວອີກ. ກະເດ້ບັກໂມນະ.
ເອີ ພານຄືນ ພານນະໄປເໝົາບັກໂມມາຂາຍກັບສາວໝວຍ.